เฮ้ย
นี่ไง
กูตาย
ตัวหนึ่ง
โอ้ยกูแตกพี่
โอ้
แตกแตก
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยดันไปตึกเอ้ยซ้ายค่ะ
เอาดิดิสองตัวสามตัว
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง โอ้กูแตก
เติม
ชั้นไหนชั้นไหน
เฮ้ยระวังระวังระวัง ใช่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 
เดี๋ยว ไม่รอมา
สองสองไอ้กูโดนล่างสุดให้
เฮ้ยเอา
ตรงไหน
มิกไปเก็บมิกไปเก็บของมิกไปเก็บของมิกไปเก็บของมิกทิ้งเลยมิกทิ้งเลยมิกทิ้งเลยไปเก็บของมิกไปเก็บ
โดดเลยปะ
เอาป่ะเอาป่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
แตกแตกแตก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายไหน
เฮ้ยผมโดนอ่ะ กลางเนี่ยสอง
โอ้ยกูตายล่าง
พี่แดนพี่แดนมันจะออกแล้วพี่แดนพี่แดนมันออกมันออกมันออก
โอ้กูตายมิก
อ๋อ
กูตาย
เออเฮ้ยมันมา เฮ้ยอย่าออกอย่าออก
โอ้โห
เอาดิเอาดิแกงไก่เร็วเร็วเร็วมันจะเก็บของมันจะเก็บของนี้พวกมันจะเก็บของนี้ เออมันแตกหมดมันแตกหมดมันเก็บของอยู่ว่ะ โอ้กูเบื่อว่ะ โลกู
รับพิธี เอาอะไรอ่ะ